นี่นะครับ พามาปลูก ต้นมะขาม ฝักมันจะใหญ่กว่าต้นมะขามปกตินะครับ นี่ครับผม วันนี้ ไม่ได้ไปโรงเรียน แม่เลยมาพามาปลูกต้นไม้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะปลูกต้นมะขามแล้วนะครับ เอาขี้ดินผมนะครับ เจอหินก็ จะเหวี่ยง เดี๋ยวเราจะไปอีกหลุมกันครับผม ไปไปกันเลย มาครับ มาครับผม หลุมที่สอง เดี๋ยวจะปลูกตรงนี้ แล้วก็จะไปปลูกข้างบนอีกนะครับ เหลืออีกกี่ต้น สี่ต้น อ๋อ เหลืออีกหลายต้นอยู่ครับ เดี๋ยวก็ ปลูกไปกันเรื่อยๆอุ้ยหนอนบ้ง เอาเลยครับ ผมว่า หินมันใหญ่ หินมันใหญ่ แล้วก็มันติดกับรากไม้ คิดว่าน่าจะขุดไม่ได้ครับผม งั้นก็เจาะตรงนี้เลยนะครับ ไปไปกันต่อ เพื่อ เพื่อมีคนถามผมว่าทำไมถึง ขุดหลุมใหญ่ เพราะว่าผมต้องการเวลามันเจริญเติบโตมันจะได้เจริญเติบโตไว เป็นการพรวนดินไปในตัวครับ ผมต้องการให้มันเป็นอย่างนั้น แต่ก็ขออภัยครับผม เมื่อกี้ข้อมูลโทรศัพท์มันเต็ม อ่าจบละ ก็ที่ผมขุดหลุมเนี่ย ต้องการที่จะพรวนดิน วันนี้มันจะมืดแล้วครับ มันใช้เวลาอีกน่าจะนานอยู่ ขอ ลาแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ